พี่เขาเรา พี่เขาเรา พี่เขาเรากับน้องจันเจ้านี่ ถูกกันอยู่นะครับไม่เหมือนเอ้ยเนาะเบิงเบิงเบิง สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ FC ครับวันนี้ก็มาอยู่กับหนูจันเจ้าเช่นเคย นี่รู้สึกว่าจะมีเสียงนะครับ รู้สึกว่าจะเพิ่นว่าสดชื่นฮาวฮาวครับภาษาอีสาน เนี่ยวิ่งรอบวิ่งอ้อมคอกอยู่นะครับอ้อมมากัน <laughs> วิ่งรอบคอกนะครับ วิ่งรอบรั้วเลยดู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  คัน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  นะครับดูคันค่ะคันค่ะ ก็เลยน่าจะอาบน้ำให้นะครับ ตัวเป็นเปียกๆอยู่นะครับ เราดูน้องจันเจ้าเป็นไรเนี่ย ดูวิ่งตามหญ้าแล้ววิ่งตามหญ้าแล้ว <laughs> วิ่งตามหญ้าแล้ว ได้หญ้าแล้วทีนี้ หนูนะครับดูดูดู กวนแม่แล้วครับกวนแม่แล้ว คนของเจ้าของอ่ะ แต่ของหนูอันไหน ของหนูคือไม่ได้กินน้ำแม่แป้ง ดูนะครับดูนะ เขาจะทำอะไรกับหญ้านะหญ้ายำนะครับ เหยียบเหยียบครับเหยียบกวนแม่นะครับ
มานี่มาเอาไปนะ
ของเจ้าอยู่พุ่นพุ่นพุ่นไม่ว่าน้ำไม้แล้วพุ่น
มานี่มา
ก็เราก็เราก็เรา พุ่นพุ่นก็เราพุ่นดูดูพี่ก็เรานุ่น ดูพี่เขาเหลาอ่ะ ไม่ดูเหรอ โอ้โหเห็นใหญ่ก็แม่แป้งกี่เอาหญ้าน้องเจ้าแล้ว เอ้ยเนาะเบิงเบิงเบิง โอ้ยมาดามนะครับก็ยาวอยู่นะครับดูโซ่ยาวนะครับแต่ว่า พี่บอลเอาไว้ตรงนี้เพราะว่าจะให้น้องจันเจ้าไว้เล่นไว้หัดกินนะครับแต่มาดามก็หิวนะครับ มาดามก็ต้องเน้นหญ้าแก่ไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ท้องรู้สึกว่าจะยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับ ก็ต้องเน้นหญ้าแก่หญ้าอ่อนเลยไม่ได้ให้กินมากนะครับ นี่ เพื่อนที่ล่ะ เพื่อนที่ล่ะ <laughs> อย่าเต็มปากเลย อย่าเต็มปากเลย จะกินไหนดีบ่เด้ ดูนะครับดู <laughs> หญ้าเต็มเลย บาดามก็กินหญ้าแก่นะครับหญ้าอ่อนยื่นไม่ถึงนะครับ ต้องให้กินหญ้าแก่ไปก่อนนะครับ ยังสิแย่งหญ้าแก่แม่กินอยู่ด้วยนั่นมึง เหยียบไม่ให้แม่ดึงไปเฮ้ยของหนูของหนู <laughs> ของหอดแนวกินมานี่น้องจันเจ้า นี่ครับ ไปละไปละไปไหน ดูนะชอบกวนแม่น้องจันเจ้าทีนี้แม่กระดุกนะครับ คันคัน คันคัน คันค่ะคันค่ะ ดูคัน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  เอาตัวถูเหล็กนะครับถูปูนนะครับ เพราะว่าเขาคันนะแม่สิครับ ก็ที่ <coughs> ยาเขา เอาเข้าปากมานี่ข้ามีไงเบิ้งโอ้ ย้อนเหรียญนี้ก็ โอ้เบิ้งเข้าปากข้ามายังไง <laughs> ยามัดนี้ถ้ากินจริงๆก็ได้เป็นวันนะครับน้องจันจ้านะ เดี๋ยวทีละนิดทีละนิดนะครับแต่กินแน่นอนนะ นี่อึนี่เว้ยแข็งปึกนะเหมือนช้างโตเลยน้องจันจ้านะ ไม่ใช่วัย4 เดือนนะครับไม่สิครับ เชียงยำยาเลย <laughs> อย่าเพิ่นอย่าเพิ่น เฮ้ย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 พี่เขาเหลาพี่เขาเหลา พี่เขาเหลา <laughs> พี่เขาเหลากับน้องจันจ้านี่ <laughs> ถูกกันอยู่นะครับไม่เหมือนพี่หลงนะ แต่น้องจันจ้าก็ไล่พี่เขาเหลาหนีเหมือนเดิมนะ <laughs> นี่คือจะหนีไม่หนีพี่เขาเหลาจะหนีไม่หนี <laughs> ออกมาไหนก็แล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ ถ้าเป็นพี่เขาเหลานี่ไม่เท่าไหร่นะถ้าเป็นพี่หลงนี่โอ้ย เดี๋ยวทักทายพี่เดือนทักทายพี่เดือนพี่เดือนก็ปรับดินใหม่นะครับแม่ซีให้มันเสมอแล้วก็ให้มันไอ้นี่นะครับ ให้มันสะอาดนะครับดู พ่อหนอมมาจัดการเกตให้นะครับแม่ซี ดีมากเลยตอนนี้ ที่ของพี่เดือนสะอาดมากนะครับ เสียงยำไหม อยากให้แม่ซี่มาได้ยินนี่ดังจบจบจบอยู่เสียงของเจ้ายำ ไปละไปไหนไปไหน ตามติดชีวิตน้องจันเจ้านะครับ ไปแล้วไปแล้วต้องย่างเดี๋ยวต้องถูสีขางไปดิต้องย่างถูเสาไปเรื่อยๆดิ เฮ้ยขึ้นมาหน่อยเร็ว จอเร็ว ดูหูดูหูเรามาดูหูกันนะครับแม่แม่สีครับ โอ้ยใบหูเนี่ย สวยมากใบหู จับเขาไม่ได้ จับหูเขาไม่ได้ จับหูเขาไม่ได้ จับแน่จับแน่ดูดู ดูนะโอ้โหใบหูสวยมาก หูสวยเหมือนมาดามเลยดูมาดาม โอ้ย ลูกมาดามนะครับ ดูนะ หมองข้อมันนี่จับเนียงหมองข้อมันนี่ ดูขาหลัง โอ้ยคนอ้วนนะครับ ดู ดูขาหลังครับโอ้ดึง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  ครับแม่สีครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปลื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆสวัสดีครับผม